สัมมาสัมพุทโธภะคะวาโกตังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธมโมธรรมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ສັງຂານະມາເມນະໂມຕັດສາພະຄະວໂຕອະຣະຫະໂສັມາສັມພຸດທະສະນມຕັດສາພະຄະວໂຕອຫະໂສັມາສັມພດທະສະ นาโมตัดสาภะขะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะอะหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งความสุขปราศจากความทุกข์ปราศจากเนภัยปราศจากการพยาบาทเปลี่ยนเปลี่ยนปราศจากความทุกข์กายทุกใจ ขอให้มีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอ,อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยขอให้มีความสุขก,กายสุกใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัพเพสัตตากร,รมมัสกาผลตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมเป็นผู้มีกรรมเป็นกรรมเนิดเป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธ์ เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดจะทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็าตามสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั้นอิทังเมปุญญา,าคังยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตะโยทุกข,ขาปมุญจันตุขอส่วนแห่งบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าซึ่งมีมารดาบิดาครูอุปชาอาจารย์และท่านผู้มีอุปการะคุณแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงมีความสุขพ้นจากความทุกข์เถิดอกทังบุญยัภผาคัง,งสัพพัสตานางังโหตุสุขิตาโนตุสัพเพสัตตาทุกข,ขาปมุนจันตุ ขอส่วนแห่งบุญนี้จงสำเร็จแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ชะก็ดีที่เกิดเป็นอันทชาก็ดีที่เกิดเป็นสังเสทาชาก็ดีและที่เกิดเป็นโอปปาติกะก็ดีมีมนุษย์และเทวดามีเปรตชนและเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาในส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้อุทิศให้แล้วนี้ท่านทั้งหลายที่มีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่มีสุขอยู่แล้วขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วทั่วทุกท่านทุกตัวตนเทินข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานอ้างถึงอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งบุญบาร,รมีที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์เจริญกิตตภาวนาในครั้งนี้ได้รวมเป็นพลังบุญหนุนส่งให้สำเร็จผลแก่เจ้ากรรมในเวรของข้าพเจ้าหรือท่านผู้หนึ่งผู้ใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าบิดามารดาของข้าพเจ้าได้รับผลกรรมเกิดทุกกายทุกใจอยู่ในขณะนี้ขอให้ท่านได้รับส่วนแห่งบุญนี้ ขอให้มีแต่ความสุขปราศจากความทุกโศกโรคภัยสมบูรณ์พุนผลด้วยของกินของใช้มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งหม่มและยารักษาโรคตลอดทั้งมีบุญบาร,รมีได้เข้าถึงพระนิพพานเถิดด้วยอำนาจแห่งคุณพระศีลัตนตรยัยและอำนาจแห่งผลบุญที่ข้าพระเจ้าได้บําเพ็ญมาแล้วตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้รวมเป็นพลวัปัจจัย อํานวยผลประทานพรให้ข้าพเจ้าบิดามารดาและญาติของข้าพเจ้าจงประสบแต่ความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จผลสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเทินสาธุสาธุสาธุาธขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอขออานิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัวตลอดทั้งธุรกิจการงานประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรืองปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอ